มีใครอีก มีพ่อ มีแม่ มีน้องสาว โอ้โห เยอะมาก มีญาติพี่น้อง มีน้องชาย มีใครอีกเร็ว มีลุง มีปู่อ่ะประมาณนี้ คำถาม มีเงินอยู่500,000ใครในนี้ ไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้ ใครในนี้มีสิทธิ์รับมรดกบ้าง ตอบคุณครูแกงส้ม คนแรกที่มีสิทธิ์แน่ๆคือใครตอบครู ภรรยา หลังจากนั้นให้ไปดูทายาทโดยธรรมฝั่งญาติ ให้ไปดูทายาทโดยธรรมฝั่งญาติ ตอบคุณครูแกงส้ม ใครมีสิทธิ์อีก ลำดับที่หนึ่งคือใคร ผู้สืบสันดานเพราะนั้นลูกชาย ลูกสาวรวมถึงบุตรบุญธรรม บุตรบุญธรรมมีสิทธิ์รับมรดกนะครับ ที่มีการจดทะเบียนเนาะ ลำดับที่หนึ่งผ่านแล้วลำดับที่สองคือใครตอบครู บิดามารดาคือพ่อและแม่ หนูจำได้ไหมลำดับ1และ2และครูให้ขีดเส้นแบ่งใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจบแค่นี้ครับ แปลว่าน้องสาวที่เรารักมากไม่มีสิทธิ์ครับ ไม่มีสิทธิ์ครับ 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 จบแค่ลำดับ2และถ้าหากว่าสมมตินะ พ่อแม่เราไม่อยู่แล้วลำดับ3ขึ้นมาได้ไหม ไม่ได้ครับ โอเคไหม ก็คือจะจับจบแค่ลำดับ1ลำดับ2มีลำดับ1ลำดับใดอยู่ก็จบเท่านั้น แสดงว่าเงิน 500,000ที่เอามาแบ่งตอบคุณครูแกงส้ม ต้องแบ่งออกเป็นกี่กองเนี่ย1 2 3 4 5 6 กองด้วยกัน ทันที่คุณครูแกงส้มสอนไหม โอเคไหมครับ แบ่งกันเลยหารท่านเลยเอา 500,000ไปหาร6เลย เอาใหม่ ครูแกงส้มเปลี่ยนละครเรื่องใหม่อีกสักเรื่องหนึ่งฟังดีๆนะ